อ้าวสวัสดีนะครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับช่องเฮียเบิ้ลแน็คโดรนนะครับนะฮะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็น EP 1แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาสอน calibrate เข็มทิศนะครับผม calibrate เข็มทิศเอาไว้ทำไมนะครับผมเอาไว้สำหรับการหาทิศเหนือทิศใต้ให้สำหรับ ตัวลำโดรนนะครับผมนะฮะเอาไว้เวลาเราเคลื่อนย้ายโดรนไปในสถานที่ต่างๆไกลๆนะครับเราจะต้อง calibrate หา ทิศเหนือทิศใต้ให้ตัวลำโดรนนะครับผมหรือว่า ประมาณ บางคนก็จะทำทุก1อาทิตย์นะครับผมบางคนก็จะทำทุกวันเลยการออกหน้างานแต่ไม่ต้องทำทุกแปลงโอเคไหมครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกแปลงนะครับผมก็บางคนก็ทำแค่ ก่อนออกจากบ้านหรือว่าไปที่แปลงแรกก็ calibrate สักทีหนึ่งนะครับผมนะฮะเพื่อการสอบเทียบเข็มทิศมันแล้วก็ จะได้บินได้แบบเสถียรนะครับผมนะฮะเอามาดูกันเลยนะครับผมเราก็จะเข้ามาที่ นะฮะหน้า แอปนะครับผมหน้าแอป สมมุติถ้าผมบอกว่าเข้ามาหน้าหลักนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้เราจะสอนของตัว Flight Control Board V7 ก่อนนะครับผมนะฮะเข้ามาที่ตั้งค่า นะครับไปคำว่า calibrate เห็นไหมครับ นะฮะ มา calibrate เข็มทิศแม่เหล็กนะครับกดคำว่า calibrate ปั๊บ นะครับอ้าวไปดูที่ตัวลำโดรนนะครับผมตัวลำโดรนก็จะเป็น ไฟนะครับผมสีเขียวค้างนะครับไฟสถานะนะครับจะเป็นไฟสีเขียวค้างให้นักบินนะครับผมยกตัวลำขึ้นสูงจากพื้นนะครับประมาณ1ฟุตนะครับ หมุนนะครับผมรอบตัวเองนะครับตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าไฟสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับตอนนี้ไฟสถานะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ ก็ยกไฟสีน้ำเงินนี้นะครับขึ้นฟ้าเลยนะครับผมหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับจนกว่า จะเป็นไฟ กระพริบนะครับผมนะฮะทำช้าๆนะครับการ สอบเทียบเข็มทิศไม่จำเป็นที่จะต้องทำไวนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับผม กระตุ้นโหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับไฟ พร้อมขึ้นบินนะครับผมเข็มทิศแม่เหล็ก มีมากกว่า13ดวงก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับไฟสถานะนะครับผมก่อนขึ้นบินทุกครั้งนะครับนักบินควรดูนะครับผมว่าไฟสถานะของคุณจะต้องเป็น ไฟสีเขียวเขียวขาวนะครับผมนะฮะเขียวเขียวขาวนะครับก็จะเป็นไฟสถานะที่พร้อมขึ้นบินนะครับผม โอเคครับ ถ้ามีสีน้ำเงินแปลว่ามันยังจำจุด AB เก่าอยู่ที่คุณยังไม่ได้ลบทิ้งโอเคนะครับว่ามีการ ภาพ calibrate รีโมทเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โหมดตัวนี้ก็จะต้องขึ้นเป็นคำว่า GPS จะไม่มีตัวแดงขึ้นที่หน้าจอนะครับผมทำทุกครั้งก็กระตุ้นโหมดก่อนนะครับผมนะฮะทำเสร็จก็กระตุ้นโหมดโอเคนะครับตัวนี้ก็สามารถพร้อมขึ้นบินแล้วนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นการ calibrate รีโมทนะครับผมคลิปต่อไปก็จะเป็น calibrate ปั๊มน้ำนะครับผมแล้วก็เป็น calibrate four valve นะครับฝากกด ไลค์กดติดตามช่องเฮียเบิ้ลแน็คโดรนด้วยนะครับ สวัสดีครับ